สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ ตอนนี้พากันปั่นจักรยานค่ะตากฝนเนี่ยค่ะ มาที่ร้านไอ้นี่ค่ะ ร้านขายไอศครีมค่ะของลาฟาเนเชียค่ะ ของประเทศอิตาลีค่ะ โรเบิร์ตเขาอยากไอ้นี่ค่ะ อยากสั่งไอศครีมไปวันคริสต์มาสให้สวัสดีค่ะ จ้าจ้า <laughs> บิเดีย อยากกินไอศครีมไหม วันนี้มีตลาด คริสต์มาสด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณลุงคุณป้าไปชมตลาดวันคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวขอจอดจักรยานก่อนค่ะเนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะป้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูไอศครีมก่อนค่ะเนี่ยค่ะ ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะเนี่ย ประจำเมืองค่ะเขาเปิดมานานแล้วค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในเมืองค่ะ วันนี้อากาศ 7 องศาค่ะ ฝนตกค่ะเนี่ย อันนั้นก็เป็นโตโก้ก็ตัวสีแดงๆนั้นเป็นร้านขายของเอเชียค่ะ ตรงโน้นก็มีอยู่2ร้านค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวกิ๊บถ่ายบรรยากาศในเมืองให้ทุกคนชมก่อนค่ะ นี่แหละค่ะ ในเมือง อึมครึมมากเลยค่ะวันนี้ <laughs> ตรงโน้นมองไปก็จะเห็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์ตรงโน้นก็มีร้านขายของเอเชียอีกร้านหนึ่งค่ะ ข้างหลังร้านนี้ค่ะเนาะเดี๋ยวกิ๊บจะไปดูไอศครีม ข้างในร้านก่อนค่ะว่าเขามีรสอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะข้างในค่ะ มีตั้งหลายอย่างค่ะมีคัพเค้กก็มีค่ะเนี่ย นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านค่ะ ร้านเล็กๆแต่ว่า ไอศครีมอร่อยมากค่ะนี่ค่ะ ไม่รู้ว่าโรเบิร์ตเขาจะเลือกอันไหน อันนี้อร่อยมากค่ะ
Hoi.
โอ้ย นี่
We waren even benieuwd wat jullie voor ijstaartjes hadden.
โอ้ยนี่ค่ะ โรเบิร์ตเขาอยาก สั่งไปกินวันคริสต์มาสค่ะเนี่ย
Ik zag al wat op Facebook staan.
มีตั้งหลายรสเลยค่ะเนี่ยบิเดียเอาอันไหนลูก
<laughs>
บิเดียเอาไหนชี้ดิ บอกป้าป่ะบิเดียเลือกเอาหนูจะเอาไหน
Hallo.
นี่มีตั้งหลายแบบเลย โน่นค่ะน่าอร่อยมากเลยค่ะโน่น
Zie je, de ster.
บิเดียเอาไหนดอก อันนี้ก็สวยค่ะ เป็นดาวๆเนี่ยบิเดีย อันนี้เป็นอะไรนะ สตรอเบอรี่ค่ะ aardbei โอ้มีตั้งหลายรสเลยน้องบิเดีย บิเดียจะเอาไหน
Mama, สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอลูก สตรอเบอรี่ต้องเอาอันนี้ค่ะเนี่ยที่มันเป็นดาวๆเนี่ย เดี๋ยวเราสั่งเขาเราค่อยมาเอาค่ะ ก่อนวันคริสต์มาสค่ะ เอ๊ะ Deze bestellen
Ja,
โอเค เดี๋ยวไปสั่งอันนี้เลยค่ะ
of die punten zie.
พากันสั่งไอศครีมเสร็จแล้วค่ะ บิเดียเลือกเอาอะไรบิเดียดาวใช่ไหม รสเอสตรอเบอรี่ค่ะ ชิ้นละ800 บาทค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราสั่งเอาไว้วันที่ 25 ค่ะวันคริสต์มาสค่อยมาเอา ให้บิเดียมาเอากับป๊าป๊าเดี๋ยวตอนนี้พากันหอบกันไปที่ไอ้ Blockhuis Poort ก่อนค่ะ ไปดูตลาดคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปไอ้นี่ก่อนค่ะ ไปเดินชมบรรยากาศก่อนค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาเด็กขึ้นจักรยานก่อนค่ะเนี่ย เนเธอร์แลนด์ค่ะเนี่ย โอ้ <laughs> ไปไหนก็ต้องเอาลูกไอ้นี่ค่ะ ขึ้นจักรยาน เพราะว่าในเมืองมันมีที่จอดรถไม่เยอะค่ะเนาะ ก็มาจักรยานก็ง่ายค่ะอ้าวเรียบร้อย เออใส่ก่อนลูกใส่ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ค่อยไป นี่ค่ะ เราพากันมาถึงที่ Blockhaus Poort แล้วค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นเรือนจำเก่าของเมืองเลียววาเดนค่ะ เมืองที่เราอยู่นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรือนจำเขาย้ายไปอยู่อีกฝั่งด้านนอกของเมืองแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวกิฟก็จะพากันไปซื้อตั๋วค่ะโนโรเบิร์ตไปซื้อแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนชมก่อนค่ะ นี่บรรยากาศค่ะ อึมครึมมากค่ะนอนค่ะ เรือนจำก็สวยๆค่ะ อันเก่าเนาะ <laughs> บิเดียมองหาอยู่ นี่ค่ะ ตั๋วไม่รู้คนละเท่าไหร่ค่ะ ปกติคนละ2ยูโร50เซนต์อ่ะเดี๋ยวบิเดีย <laughs> เฮ้ย hoeveel kost die?
3 euro per ticket.
3 euro En บิเดีย
Gratis.
ของน้องบิเดียฟรีค่ะ ของเราคนละ3ยูโรค่ะเนี่ย120บาทค่ะ ปีที่แล้วคนละ100อ่ะป้าป่าปัก เดี๋ยวประคานเอฟนาบินนั่นอ่ะเดี๋ยวเราไปข้างในค่ะ วันนี้เขาก็มีไอ้นี่ด้วยค่ะ ม้าหมุนค่ะบิเดียก็มาขี่ทุกปีค่ะ เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้า FC ไปขี่ม้าหมุนก่อนค่ะวันนี้ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 14ไอ้ธันวาค่ะ นี่ค่ะ 14 ธันวา ช่วงนี้แหละค่ะเขาก็จะจัดทุกปีค่ะ จัดไองานวันคริสต์มาสค่ะคนก็พากันเดินแล้วค่ะ คนที่อยู่ในเมืองเลียววาเดนแล้วก็อยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะเนาะก็พากันเข้ามาเดินชมบรรยากาศค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศด้านในค่ะ ดูก่อนค่ะ ว่าเขามีอะไรบ้างนี่แหละค่ะ ข้างในเรือนจำค่ะ เมื่อก่อนก็ใช้ขังคนเนี่ยค่ะ ใครทำความผิดก็เอามาขังไว้ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเมืองแล้วค่ะ นี่มีพวกอะไรคะเนี่ย เครื่องดื่มเหรอคะเนี่ยหรืออะไร <laughs> มีไส้กรอกด้วยค่ะ เนเธอร์แลนด์ค่ะ ไส้กรอกแห้งๆค่ะเนี่ย นี่กินกับไวน์ค่ะ ช่วงวันคริสต์มาสค่ะ มีตั้งหลายแบบเลยเนี่ยค่ะ ห้อยเต็มเลยค่ะเนี่ยต้องแต่งต้องแต่งอยู่อ่ะน้องบีดีอ่ะเราจะไปซื้ออะไร เอาหมวกออกก็ได้ลูกป้าป่าเอฟเฟนเดสเอาถอดหมวกออกก่อนย่าเอาหมวกออกให้ลูกมันไม่ไอ้นี่หรอก
Even deze af. Zo.
<laughs> อ่ะยิ้มหวานหน่อยจะได้ขี่ไอ้นี่แล้วขี่ม้าหมุนยิ้มหวานไหม <laughs> หนาวไหมลูก ไป We gaan even daar kijken ตรงโน้นจะเป็นไอ้นี่ค่ะ เป็นไอ้ห้องสมุดยืมหนังไอ้อะไรคะห้องสมุดค่ะเนี่ย ของในเมืองค่ะเขาให้มายืมฟรีด้วยค่ะเนี่ย หรือมาเช่าค่ะ เช่าก็ไม่แพงหรอกค่ะเนาะสำหรับเด็กๆอย่างน้องบีเดียเนี่ยค่ะมาเช่าไปอ่านฟรีเลยค่ะ หนังสือนี่ค่ะเขามีอะไรบ้าง นี่แหละค่ะของตกแต่งในบ้านค่ะ ช่วงคริสต์มาสค่ะ เขาก็พากันมาขายกันค่ะ นี่ <laughs> เด็กน้อย นี่แหละค่ะ มีพวกกระโปรงกระเป๋าวันคริสต์มาสค่ะ ต้นคริสต์มาสอะไรแบบนี้ มีกระโปรงกระเป๋าด้วยมีสร้อยคออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีกำไลแบบเนี้ยค่ะ ฝนตกอีกแล้วค่ะนี่ ทุกปีก็พากันมาเดินค่ะ แต่ว่านี่ปีนี้ฝนตกอีกแล้วค่ะ ใส่หมวกอีกแล้วปีเดีย เบียเรกันโอ้ที่คาดผมน่ารักจังเลย นี่แหละค่ะ ก็เป็นบรรยากาศค่ะเนาะคนก็พากันมาเดินค่ะ พาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศมาข้างนอกบ้างค่ะนี่อันนี้อะไรคะน่ารักจังเลยค่ะเนี่ย นี่น้องบิเดีย หนูเห็นตัวไอ้นี่ไหมน่ารักจังเลย นี่จานสมัยเก่าค่ะเนี่ย <laughs> นี่แหละค่ะ ก็มีพวกถ้วยพวกชามแก้วก็มีค่ะแก้ว ตรงโน้นอะไรป้าป่าวัดอิสดา ดา นี่แหละค่ะ เรือนจำ วันนี้ไม่ได้พากันทำกับข้าวหรอกค่ะ พาทุกคนมาเดินข้างนอกบ้างค่ะ ช่วงวันคริสต์มาสเขาก็จะมีของไอ้วันคริสต์มาสขายเยอะค่ะ ก็เลยอยากพาทุกคนมาเดินชมหน่อยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ เป็นช้อน4 ยูโร อันละ4 ยูทำไมแพงจังเลย
Zie, dit zijn kerststukjes.
โอ้
Die gaan jullie maken volgende week.
อ๋อ นี่ค่ะ คุณครูโรเบิร์ตบอกว่าเนี่ยคุณครูจะให้กิฟกับบีเดียไปทำที่โรงเรียนค่ะแบบเนี้ย นี่บีเดียเราจะไปทำแบบนี้ที่โรงเรียน อันนี้เป็นต้นไอ้คริสต์มาสค่ะ Heel mooi hier อันนี้โอ้โหเกือบ20 ยูโรค่ะ เกือบ800ค่ะ800 บาท นี่อันนี้ค่ะสวยมากเลยค่ะเนี่ย ร้านนี้ ฝั่งนี้ด้านในก็จะมีเพลงด้วยค่ะนี่ นักร้อง Lekker warm nou.
Zijn er
โอ้
€4, €118, met een waterfles en een origineel programmaboek. Ja, wie heeft er nog nooit bingo gespeeld? Dat is niet zo moeilijk. Ik noem zo meteen de nummertjes op. En als het nummer op je kaart staat, zet je er een kruisje door. Als je één rijtje bovenin.
ฝนตกมาอีกแล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะ มีนกด้วย มีเห็ด ของตกแต่งค่ะ หอมหอมค่ะตรงนี้ นี่แหละค่ะ โอ้ยฝนลำบากมากเลยค่ะเนี่ย <laughs> ฝนตกก็ไม่สนุกค่ะ เดี๋ยวพาน้องบีเดียไปขี่ม้าหมุนก่อนค่ะ เขาบอกว่าม้าหมุนโน้นค่ะ อยู่ทางโน้นเขาบอก นี่แหละค่ะ ก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะใน นี่แหละค่ะ Blockhuis Poort ในเรือนจำค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะพาบีเดียไปทางนี้ก่อนค่ะ โอ้ นี่ค่ะ คนก็พากันมาเดินค่ะนี่เดินดูของค่ะ เดินเล่นละค่ะ เดินดูของกัน ซื้อของกันไปตกแต่งในบ้านกันค่ะ แต่บรรยากาศนี่ ไม่เอื้ออำนวยเลย นี่ค่ะ โซนนี้เป็นของบีเดียทุกปีเลยบีเดียดูม้ายูนิคอร์นก็มี Heel mooi ยูนิคอร์น นี่ นี่ค่ะ ร้านขายของนี่ค่ะม้าหมุนของน้องบิเดียค่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นร้านพวกขายเครื่องดื่มค่ะ เข้าไปดื่มอะไรในร้านอาหารก่อนค่ะหนาวมากเลยข้างนอกค่ะฝนก็ตก คนเยอะไม่มีที่นั่งเลยค่ะ บิเดียจะไปไหนไม่มีที่นั่งเลยอ่ะคนเต็มเลยค่ะข้างในโน่นค่ะเยอะมากน้องบิเดียเราต้องออกไปแล้วล่ะลูก นี่ไอ้ยา
Oh.
dankjewel
Dankjewel. Kijk eens, wil je een koekie?
โอ้นี่ค่ะพากันได้โต๊ะแล้วค่ะเนี่ย
Hier. Wil je een koekie?
เอาคุกกี้ นี่เป็นคุกกี้ from Friesland หรือเปล่าป้าป่า
Het is een duimpje. Een Fries duimpje.
<laughs>
Een Fries duimke.
เออ
De Friese taal.
อันนี้เป็น
<laughs> Zal ik openmaken?
คุกกี้ของจังหวัดฟิสแลนด์ค่ะ Fries Duim Fries Duimpje
Duimpje, duimpje, duimke.
อ๋อ Fries Duimpje นิ้วมือเนี่ยค่ะนิ้วโป้ง
Fries.
<laughs> บิเดียก็อันนี้ ได้ขี่ม้าหมุนแล้วค่ะแม่เวียนหัวค่ะ นี่อันนี้แก้วนี้แก้วละ4 ยูโรค่ะเนี่ย150 60 บาทค่ะ ไอช็อกโกแลตไอร้อนค่ะเนี่ย นี่เลยค่ะบรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นแม่น้ำค่ะแต่มองเห็นหรือเปล่าคะเป็นคลองเนาะ นี่แหละค่ะพากันดื่ม ไอ้นี่เสร็จดื่มช็อกโกแลต milk เสร็จก็จะพากันออกไปข้างนอกไปเดินหาซื้ออะไรกินกันค่ะวันนี้วันเสาร์ค่ะวันหยุดสุดสัปดาห์เอาบอกคุณลุงคุณป้าหน่อยอร่อยไหมคะ โอ้ยบิเดียเวียนหัวไหมไปนั่งไอ้ม้าหมุนเมื่อกี้เวียนหัวไหม ไม่เวียนหัวเลยป๊าป๊าเป็นอย่าดาวสลึกฝันได้โมเลย พ่อกับแม่นี่แหละค่ะจะเวียนหัว
Helemaal.
พากันเวียนหัวนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในค่ะ เอ้ยพอดีเลยคนออกไปพอดีก็เลยพากันได้โต๊ะนั่งค่ะเนาะ อ้าว บิเดียอ้ำเลย ไหน มันเป็นยังไงบิเดียขอดูหน่อย บิเดียโชว์หน่อยโชว์หน่อยค่ะ
Proost, koekie.
Proost เดี๋ยวพ่อปาก่อน Goed zo Chocolademelk เดี๋ยวรอก่อนมันร้อนอยู่ให้มันเย็นก่อน Lekker? ร้อน
Yummy.
Beetje warm misschien.
Njam, njam. Lekker warm. Draaien, draaien, draaien.
เอาอีก เอาอีกดื่มอีกหน่อย
De draaimolen.
เสร็จแล้วเราไปซื้อไงไปซื้ออะไร Oliebol ไหม บิเดีย
Draaimolen. Heel snel. Ding, ding, ding,
เวียน หัวพอแล้วพอแล้ว แล้วไปซื้อนี่ไหม Oliebol ไหมบิเดีย
เอา oliebol
เออไปซื้อ oliebol ไหม เออเดี๋ยวดื่มไอ้นี่เสร็จค่ะ chocolade milk เดี๋ยวเราไปซื้อ oliebol กลับบ้าน เออแล้วนั่งก่อนมันหนาวข้างนอก พากันดื่ม chocolate milk เสร็จแล้วก็จะพากันกลับบ้านก่อนค่ะ ฝนก็หยุดค่ะอีก10 นาทีมาอีกแล้วค่ะฝน เราต้องรีบกลับบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวพา บิเดียไปซื้อ oliebol ใช่ไหมบิเดีย แป้งทอดแหละค่ะ ที่กิ๊บก็เคยถ่ายให้ทุกคนดูประจำค่ะ พาไปซื้อแป้งทอดกลับบ้านไปกินสัก5 ลูกก่อนค่ะ <laughs> ก็จะไอ้นี่แล้วล่ะค่ะ กลับบ้านเลยค่ะ ไม่ไหวค่ะ เปียกมากเลยนนคนก็ยังเข้าไปเต็มเลยค่ะนน คนยังเข้าไปเยอะแยะเลยเนาะเอาเดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเนาะกิ๊บก็พาทุกคนมาเที่ยวชมนี่แหละค่ะ ที่ Blockhuis Poort ค่ะ ก็เป็นไอเรือนจำเก่าของเมืองเลียวาเดนค่ะ ก็พามาทุกปีค่ะเนาะปีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เราขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บิเดียบ๊ายบายคุณลุงคุณป้าหน่อยลูกบ๊ายบายค่ะทุกจ้าสวยๆยิ้มหวานหน่อยลูก <laughs> ไม่รู้มีความสุขหรือเปล่า นี่ค่ะร้านขาย oliebol ค่ะ โรเบิร์ตก็เข้าไปซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอาหาร street food ของคนดัตช์ค่ะ เป็นแป้งทอดค่ะ น้องบิเดียก็ชอบมากค่ะ ก็เดี๋ยวพากันซื้อไปกินที่บ้านกันเนาะก็พากันมาซื้อทุกปีค่ะ ร้านนี้อร่อยมากค่ะในเมืองค่ะ อ่ะไปกลับบ้านกันแล้วค่ะ